ตำรวจภูธรจังหวัดอุตรดิตถ์แถลงข่าวพิธีทำลายอาวุธปืนของกลางที่ศาลมีคำพิพากษาถึงที่สุดรวมทั้งสิ้น 281 กระบอกตามนโยบาย ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เมื่อวันที่ 13 มิถุนายน 2566 ที่หน้าอาคารตำรวจภูธรจังหวัดอุตรดิตถ์ พลตำรวจตรีสุทธิพงศ์ เป๊กทอง ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นประธานในการแถลงข่าวพิธีทำลายอาวุธปืนของกลางที่ศาลมีคำพิพากษาถึงที่สุดรวมทั้งสิ้น 281 กระบอกตามนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติพร้อมด้วยรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุตรดิตถ์และหัวหน้าสถานีในสังกัด 15 สถานีร่วมแถลงข่าว การทำลายอาวุธปืนในครั้งนี้ ตามนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติให้ดำเนินการกวาดล้างผู้กระทำความผิดตามพรบอาวุธปืนที่เอาไปใช้ในการก่อเหตุทำร้ายหรือฆ่าผู้อื่นตลอดจนพกพาอาวุธปืน และโดยเฉพาะมีการครอบครองอาวุธปืนผิดกฎหมายไม่ว่าจะเป็นอาวุธปืนดัดแปลง หรืออาวุธปืนไทยประดิษฐ์ซึ่งตำรวจภูธรจังหวัดอุตรดิตถ์ได้ระดมกวาดล้างปราบปรามจับกุมผู้กระทำความผิด ที่เกี่ยวกับพรบอาวุธปืนที่ผ่านมาอย่างเข้มงวดในขณะที่ศาลได้มีคำพิพากษาถึงที่สุดให้ริบอาวุธปืนของกลางตกเป็นของแผ่นดินประกอบกับมีข้อสั่งการของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบ.ตร.ในการประชุมติดตามผลการดำเนินงานตามนโยบายการบริหารงานสืบสวนให้ทุกหน่วยดำเนินการทำลายอาวุธปืนของกลางที่ศาลมีคำพิพากษาถึงที่สุดนั้นเสียซึ่งในวันนี้ ได้มีอาวุธปืนของกลางที่ศาลมีคำพิพากษาถึงที่สุดและพร้อมที่จะทำลายตามระเบียบของสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีจำนวนทั้งสิ้น 281 กระบอกแบ่งเป็นอาวุธปืนยาว 203 กระบอกอาวุธปืนสั้น 78 กระบอกซึ่งปืนดังกล่าวทั้งหลายจะทำลายด้วยรถบดตัดด้วยเลื่อยและนำฝังกลบต่อไป
ร่วมปฏิบัติงานทั้ง 15 โรงพักนะครับ ในช่วงนี้ก็เป็นช่วงกวาดล้างระดมกวาดล้างในช่วง 12 ถึง 18 นี้นะครับ อาวุธปืนที่นำมาวันนี้นะฮะก็คือ เป็นการระดมกวาดล้างในช่วงก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งในวันนี้เราได้ทำลายไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ครั้งนี้คือครั้งที่ 2 ครั้งนี้คือ รวมทั้งสิ้น 200 กว่ากระบอกทั้งจังหวัดนะครับ ที่ถามว่า คาดว่าจะมีหลงเหลืออยู่ไหมก็คงจะหลงเหลืออยู่บ้างนะครับ แต่คิดว่าไม่น่าจะมากนักนะครับ จากที่เป็นข่าวในพื้นที่ว่ามีการใช้อาวุธปืนยิงกันนะครับ โดยเฉพาะกลุ่มวัยรุ่นต่างๆแต่ละพื้นที่เนี่ย ทางเราเนี่ยได้จัดชุดสืบสวนนะครับเฝ้าติดตามแล้วก็รวมไปจนถึงเมื่อเกิดเหตุแล้วเนี่ยเรามีการสืบสวนหลังเกิดเหตุโดยใช้กล้องวงจรปิดในสถานที่ต่างๆนะครับแล้วสามารถ ขยายผลเนี่ยในการ ทลายแก๊งต่างๆเนี่ยในพื้นที่ของจังหวัดอุตรดิตถ์เนี่ยได้ค่อนข้างมากแล้วนะครับก็คงหลงเหลืออยู่ไม่มากเท่าไหร่ นะครับแล้วก็ไอ้ที่ประทัดยักษ์หรืออะไรต่างๆที่เสียงคล้ายดังเสียงปืนเนี่ยทุกคืนเนี่ยเราได้มีการจัดสายตรวจเนี่ยออกตรวจอยู่แล้วนะครับก็มัน อาจจะได้ทั้งหมดไม่หมดนะครับแต่เราก็พยายามทำให้เต็มที่นะครับก็ต้อง รอการแจ้งจากทางชาวบ้านนะครับหรือผู้หวังดีต่างๆเนี่ยแจ้งมาว่ามีเหตุต่างๆเราก็จะจัดชุดสายตรวจภายใน5นาทีเนี่ยเราจะไปถึงที่บริเวณที่เกิดเหตุนั้นทันที ในส่วนของจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับปืนในลักษณะที่สั่งซื้อทาง อินเทอร์เน็ตหรือว่าสิ่งเทียมอาวุธปืนเนี่ยเราพบน้อยมากนะครับจากการตรวจสอบเนี่ยเรามีเป้าตรวจสอบเมื่อมาสักเดือนที่แล้วเนี่ยเราก็มีเป้าจากทางตร.ส่งมาให้ไปตรวจสอบแล้วก็ไม่ปรากฏว่า มีการทำหรือว่ามีการจำหน่ายแต่อย่างใดนะครับก็เพียงแต่ว่าอาจจะสั่งซื้อเป็นชิ้นส่วนอาวุธปืนอาจจะเป็น สิ่งคล้ายๆปืนอัดลมที่เขาทำเล่น นะครับแต่ในพื้นที่เราเนี่ยไม่น่าจะเป็นปืน ที่ว่าใช้สังหารกันเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับไม่มี ถึงมีก็คิดว่าตำรวจเอาอยู่ครับ
ประสิทธิ์ พึ่งสุข News24 จังหวัดอุตรดิตถ์รายงาน